สวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญหวานแฟมิลี่นะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ มาทำตามสัญญานะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ ทักมาทางข้อความแล้วก็ทางเพจเนาะว่ารบกวนขอวิธีการตัดไม้ หนอหนอหน่อยไม้ที่มีหนอหน่อยเนาะครับเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก่อนตัดเนี่ยผมขออธิบายนิดนึงเนาะการตัดเนี่ยการตัดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนาะอยากจะตัดแล้วไม่ให้เขาเกิดอาการช้ำใบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าช้ำใบก็จะต้องตัดอย่างนี้นะให้มันเหลือ ให้มันไม่มีใบอะครับอาการมันช้ำใบเราก็จะต้องตัดใบทิ้งเนาะ นี่ครับ สำหรับต้นนี้เนาะช้ำมาพักหนึ่งแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆคงได้อยากได้ต้นแบบนี้นะครับที่ไม่มีอาการช้ำใบเนาะ เดี๋ยววันนี้ทางสวนขวัญหวานจะมาแนะนำ และ แนะนำแล้ว บอกวิธีการที่สวนเราตัดแล้วกันเนาะ ก็เหมือนเดิมครับก่อนรับชมคลิปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ครับ สำหรับต้นแรกที่ผมจะไปแนะนำก็คือเจ้า Diamond Head เนาะ ผมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำเนาะผมจะเลือกตัด ต้นที่หลอดกำลังจะแทงออกนะครับต้นที่หลอดกำลังจะแทงออกแบบนี้นะครับมามาเพื่อนๆมาชมดูกัน แบบนี้นะครับแบบนี้เนาะ เลือกแบบนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราช้ำแล้วเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดอาการ ช้ำใบใบช้ำน้ำเนาะ เราจะต้องตัดเขาทิ้งหมดเลยเนาะพอเขาตัดเราตัดเขาทิ้งหมดแล้วเนี่ย ใบเนี้ยถ้าเราเลือกตัดอย่างเงี้ยต้นอย่างเงี้ยอ่ะต้นอย่างเงี้ยเนาะเขาจะออกใบมาช้ามากนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยใบตรงเนี้ยที่เป็นหลอดเนี่ยเขาจะไม่ช้ำนะครับเขาจะช้ำแบบ ไม่ช้ำเลยตั้งแต่ผมตัดมาเนาะ เผื่อนะครับเผื่อเนาะสำหรับ อ่า มันก็มีอยู่สองสองช่วงนะที่จะที่ที่เหมาะสมก็คือเช้ากับ ตอนเช้ากับตอนเย็นถ้าจะให้เลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ ผมจะ แนะนำให้เพื่อนๆ ตัดตอนเย็นนะครับ แต่ว่ามันจะเสียมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เอ่อตอนเย็นเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงเย็นเนี่ยต้นพวกนี้น่ะเขาจะเกิดการคายน้ำเนาะ เขาจะเกิดการคายน้ำนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปใส่ไว้ในตู้อบ ตัดแล้วเอาไปใส่ในตู้อบถ้าให้ดีนะครับถ้าถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ถามว่าเขาเป็นอะไรไหมก็ก็มันจะมีส่วนช้ำน้ำอยู่เหมือนกันแต่ถ้าถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างเงี้ยให้เลือก ปลายที่กำลังจะแทงออกมาเป็นหลอดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าต้นอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคเลยแต่เขาเขา เขาจะเล็กนิดนึงผมยังไม่ตัดแล้วกัน นี่เนี่ยต้นที่เป็นหลอดกำลังออกมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเกิดการช้ำน้ำแล้วเด็ดออกขึ้นมาใบนี้เขาจะโผล่ออกมาเป็นใบใหม่ แทน ไวนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ย จะช้าใบเขาจะช้ามากแบบต้นที่ผมให้ดูเนาะ เราก็ตัดลงมีดได้เลยครับอ่าอันดับแรกเราก็ยิงน้ำเหมือนกันนะเหมือนเดิมครับ ยิงน้ำเลย ตัวนี้เขาจะอยู่ลึกนิดนึงอ่ะแต่ผมเอาตัวนี้ออกด้วยแล้วกัน ตัวเขาอยู่อยู่เหนือ ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสนะถ้าใบเขาช้ำน้ำก็ไม่เป็นไรครับผมรอได้เนาะ อ่ะ หนึ่งต้น อืมเขาจะอยู่ข้างล่างนิดนึงครับตัดไปเลยครับไม่ต้องห่วง เมื่อก่อนเนี่ยอ่าผมตัดเนี่ยผมจะอ่าทาปูนแดงเนาะ แต่ ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยเขาไม่เป็นไรนะครับมันไม่ต้องทาให้ยุ่งวุ่นวายนะครับปูนแดงไม่ต้องใช้เลยนะครับอันนี้ฮะเราได้มา หนึ่งปั๊บ เราได้แล้วเนี่ย ผมจะแนะนำนะครับเพื่อนๆ เอาใบพวกนี้ออกให้หมดเลยเพื่อลดการช้ำน้ำเขาให้ได้เยอะที่สุด เอาออกเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับเอาออกเลยครับ นี่ฮะเอาออกเลยครับตัดออกเลยนะ เอาออกให้ได้อันนี้ที่สุดนะครับ นี่ฮะเอาออกให้ได้เหลืออย่างนี้เลยนะ นี่ครับ เหลือสองใบกำลังดีครับ เนี่ยฮะ อย่างนี้นะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันครับเพื่อนครับเพื่อนๆ ต้นต่อไปก็เป็นเจ้าไว้ลาวาเนาะอันนี้ผมปลูกลงดินโคลนลอยนะครับแบบโคลนลอยมันจะตัดง่ายหน่อยนะครับเนาะเนี่ยจะสังเกตว่าเราจะตัดง่ายหน่อย อ่าตั้งแต่ตัดมาเนี่ยผมผม ผมว่าเจ้าไว้ลาวาเนี่ยจะตัดยากที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ผมผมผมตัดมาเนาะเนี่ยฮะเห็นไหมครับหลอดใบนี้จะ เนี่ยต้นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยกำลังดีเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ กำลังดีเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราตัดแล้วเกิดมันช้ำเนี่ย แต่ส่วนมากของสวนเราก็ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับก็จะมีบ้างนะครับจะมีบ้างเนาะนี่ เลือกที่เป็นหลอดแบบนี้ดีสุดเลยครับดีสุดเลยนะเลือกที่เขากำลังเป็นเป็นหลอดแบบนี้ ดีสุดครับแล้วเราไม่ต้องตัดเยอะครับตัดทีเดียวค่อยๆตัดไปทุกวันทุกวันชำไปนะครับเพื่อนๆมีเวลาก็ นะฮะ ตัดก็อย่างที่ผมบอกลงมีดไม่ต้องสุดนะครับเดี๋ยวมีดเขาจะไปแทง อ่ารากข้างล่างผมอันนี้ผมผมยิงแล้วนะ ผมยิงน้ำแล้วเนาะอ่า นี่ก็ได้อีกหนึ่งต้น นะครับไว้ลาวา เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับอ่า Black Coral ครับ เจ้า Black Coral เนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะไม่ให้เขาใบช้ำน้ำเนาะอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเราต้องตัดให้รากเขาเหลือเยอะที่สุดนะครับเนาะ ต้องตัดให้รากของน้องเขาเนี่ยเหลือเยอะที่สุดอ่าเดี๋ยวต้นนี้ แล้วก็ ผมจะไม่ตัดต้นใหญ่นะครับผมจะไม่ปล่อยให้ให้ให้ต้นเขาใหญ่แล้วแล้วค่อยแล้วตัดนะผมไม่เอานะต้นใหญ่ผมสังเกตดูแล้วเนี่ยผมทำต้นใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห เขาจะเขาเรียกว่า เอ่อใบช้ำน้ำเนี่ย ง่ายมากกว่าแล้วก็การดูแลยากกว่าเนาะต้นใหญ่ก็ต้องหาไม้ค้ำอะไรค้ำวุ่นวายนะครับเราช้ำแบบนี้ จะจะดีกว่านะผมว่าช้ำต้นเล็กจะดีกว่านะครับ นี่ฮะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ Hawaiian Punch เนาะเพื่อนๆ หลายคนก็ทักมาว่าเอ้ยเจ้าพี่ Hawaiian Punch พี่ทำไมเป็นต้นอย่างนี้เนาะมันก็ อันนี้ผมเลี้ยงแดดร้อยนะครับถ้าถ้าเลี้ยงแดดแบบมีสแลนมัวเขาจะต้นเขาจะสูงหน่อยอันนี้ ผมว่ามันเขาสวยกว่าผมเขาสวยกว่าแล้วสีเข้มชัดกว่าชัดกว่านะครับ นี่ฮะ เจ้าเอ่อ Hawaiian Punch นี่ก็เป็นไม้หลังใบนะครับเนาะ หลังใบเขาจะมีความสวย ความเด่นของเขาอยู่ที่หลังใบครับไม่ใช่หน้าใบ ฮะ เอารากให้ได้เยอะที่สุดครับ อันนี้ผมฉีดหล่อน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะ หล่อน้ำเรียบร้อยแล้ว ขาดบ้างก็ไม่เป็นไรครับรอดครับพวกนี้เลี้ยงง่ายครับนี่รากเยอะเลย เนี่ยมีมีมีหนึ่งหนึ่งหน่อด้วยแถมมาครับ อ่าไป ครับมาดูใกล้ๆครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเนี่ยที่ผมเลี้ยงเนาะอันนี้ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับเนาะ ผมตัดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมากบๆไว้มันก็จะเอาเขาออกง่ายข้อดีของการเลี้ยงอ่าโคนลอยก็อย่างเงี้ยครับผม ก็จะเอาน้องเขาออกมาได้ง่ายๆหน่อยเนาะได้ง่ายไม่ยาก ทางสวนเราก็เลือกตัดต้นเล็กๆนะครับเอาไปชำแล้วก็อันนี้ดีกว่าถ้าถ้าเพื่อนๆเลือกตัดสดเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปในคลิป จำไม่ได้ว่า อี พี เท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นซับไตเติลให้ดูนะว่าการเลือกซื้อไม้ที่ตัดสดเนี่ยผมไม่สำหรับมือใหม่ผมผมไม่แนะนำนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเลือกต้นที่ชำแล้วเท่านั้นนะครับสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมือใหม่โอเคครับเดี๋ยวตัดเดี๋ยวผมตัดเจ้าต้นนี้ก่อนครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับสี่ห้าต้นเนาะ สามสี่ต้นอ่าเนี่ยฮะแล้วผมก็จะกบไว้แบบนี้ครับ เนี่ย อันที่ผมหมักมานะผมก็เตรียมมาไว้แล้วก็กบครับ นี่ฮะเขาแน่นนะครับเขาแน่นไม่เป็นไร ต้นต่อไปก็จะตัดได้ง่ายเนาะผมจะทำเป็นแบบนี้ครับโปะโปะโปะไว้ นี่ฮะข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวล้วนเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปเนาะก็จะเห็นว่าผมเลี้ยงดินเหนียวนะครับต้นไอ้บ่อพวกนี้ นี่ฮะได้แล้วครับ ไปครับไปชำกัน อันนี้ก็เป็นเจ้า Black Runner นะครับ เนี่ยลูกค้าจองไว้ ก็เหมือนเดิมครับนี่ฮะอุ้ย ลอกทิ้งเลยครับไม่จำเป็นนะฮะ ไม่จำเป็นครับลอกทิ้งเลยลดการคายน้ำเขาให้ได้มากที่สุดถ้าเพื่อนๆไม่มีตู้อบนะครับ นี่ฮะ บางคนเขาจะตัดตัดตรงนี้ทิ้งก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับถ้าตัดแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มช้ำไปเรื่อยๆ ช้ำไปเรื่อยๆแล้วเชื้อโรค มาได้นะครับมากินได้นะไอ้เจ้าตัวนี้ตัดให้สุดเลยครับ นี่ฮะ ดึงออกไปเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับ ดึงทิ้งเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูต้นหนึ่งแล้วกันครับ สำหรับเอ่อ อันนี้อ่ะทำ นี่ก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะ ถ้า เป็นมือใหม่ผมจะให้เพื่อนๆเลือกใช้ดินเหนียวนะครับดินเหนียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะดินเหนียวช้ำกับดินเหนียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเหมือนที่คลิปหลายๆคลิปที่ผมทำนะอันนี้ผม ผมผมว่าดินเหนียวผม มันจะเริ่มหมดบ่อแล้ว <laughs> ก็เลยใช้อันนี้ดีกว่า ครับไม่มีอะไรครับเนี่ยฮะม้วนๆไปแล้วก็ ปั่นครับกดให้แน่นเลยนะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวกดแน่นๆเลย เนี่ยเสร็จ หนึ่งต้น อันนี้ต้นเล็ก กดให้แน่นเลยครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับ สำหรับการชำนะเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ในไหนเดี๋ยวไปดูกันก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเลือกต้นเล็กอ่ะส่วนมากเขาจะไม่ช้ำน้ำนะเลือกต้นเล็กแล้วให้มีหลอดอย่างนี้นะครับส่วนมากใบเขาจะไม่ค่อยช้ำน้ำนะถึงช้ำน้ำปุ๊บ ใบใหม่ใบไอ้ตัวเนี้ยที่เขาตั้งท้องอยู่เนี่ยก็จะกางออกมาได้ไวนะถ้าเพื่อนๆเลือกตัดอย่างเงี้ยตัดอันนี้ต้นใหญ่มากเลยครับตั้งแต่ ที่ผมตัดมา <laughs> ก็เหลือผมก็ลอกกาบออกก็เหลือต้นแค่นี้ครับผมอันนี้ผมทดลองนะครับผมทดลอง เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ก็ไม่ดีนะครับไม่ดีเลือกต้นใหญ่ไม่ดีเลือกต้นเล็กดีกว่า แล้วก็เอามาเอามาชำไว้แล้วก็ ต้นกลางๆครับไม่ได้ไม่ต้องเอาเล็กมากครับกลางๆกำลังดีครับไซส์ประมาณสัก ยี่สิบเซนนะกำลังดีครับ สิบห้ายี่สิบเซนกำลังดี มา ผมชำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาไว้ในนี้เพื่อนๆ แช่ไว้เลยนะครับแช่ในน้ำเลยนะครับไปดูครับ นี่ฮะ ผมก็จะมาแช่ไว้ในนี้ครับ เนี่ย อ่าผมจะใส่ตะกร้าไว้นะ นี่ครับ มูอิเนาะนี่ผมจะเขียนชื่อ ผมจะเขียนชื่อแล้วก็อ่า วัน วันที่ที่ผมตัดไว้ด้วยนะเพื่อจะเราจะได้รู้ว่าต้นไหนตัดวันไหนเวลาไหนเนาะ อ่าจะได้เอาไปเราจะได้รู้ว่ารากมันเดินหรือยัง ก็เพื่อที่จะได้ส่งลูกค้าต่อได้ง่ายเนาะเราจะได้จำวันเวลาได้เนาะว่าเราเอ่อทำวันไหน ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งขายเนี่ยผมผมแนะนำว่าให้ประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันนะครับชำ นี่ฮะแล้วก็ผมก็วางแช่ไว้ในน้ำอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ แช่ไว้เลยครับ นี่ฮะ นี่ครับก็อย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆ ถ้าแช่ไว้ในน้ำอย่างเนี้ยผมยังไม่เคยเจอเชื้อรานะครับ เลี้ยงในน้ำยังไม่เคยเจอเชื้อราหรือถ้าใครเจอเชื้อราก็แนะนำมาหน่อยนะครับว่าว่าเอ้ยผมเลี้ยงน้ำแล้วเกิดเชื้อราอย่างนี้รากเน่าอย่างนี้นะ ตั้งแต่ผมทำมายังไม่เจอนะครับ นี่ฮะ ก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรเลย แช่ไว้ในน้ำเลยได้เลยครับ ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการชำ ง่ายไหมครับเพื่อนๆก็แค่นี้ฮะ มีเทคนิคอยู่ก็คือเลือกไม้ที่มีหลอดโผล่ออกมาแล้วอย่างแรก อย่างที่สอง ตัดช่วงเวลาเย็นนะครับตัดช่วงเวลาเย็น จะดีที่สุดเนาะสำหรับคนที่มีตู้อบ <laughs> ไม่มีก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ใช้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับมันก็เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ใบเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้เหี่ยวเฉาอะไรมากจนเกินไปนะไม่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 ค่อยมีช้ำน้ำนะครับเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมช้ำดินเหนียวเห็นไหมเพื่อนๆก็ไม่ช้ำนะครับนี่เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะเนี่ย ก็ ครับก็ตัดตอนเย็นแล้วก็เลือกตัดอ่า ต้นที่ตั้งท้องมีหลอดแล้วจะดีนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือ ต้นห้าอ่าไม่เลือกตัดต้นที่ใหญ่จนเกินไปนะครับเนาะไม่ไม่รอให้เขาใหญ่แล้วค่อยตัดนะครับตัดต้นประมาณกลางๆประมาณสิบถึงยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบเซนครับจะดีนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม คลิปจนจบนะครับ ก่อนจบกันก็ฝากพี่เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ